ชาวเน็ตสะดุดตาคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์โพสต์รูปภาพเมื่อ 50 ปีที่แล้ว ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งสวยน้องปีใหม่ลูกสาวแอฟ ทักษอร พักสุขเจริญ และอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ซึ่งหลายๆคนอาจจะจดจำภาพของน้องปีใหม่ได้ในลุคของสาวน้อยตัวเล็กๆแต่ปัจจุบันต้องบอกเลยว่าน้องปีใหม่โตขึ้นเยอะแถมยังสวยตามรอยแม่แอฟอีกด้วยโดยแอฟ ทักษอรคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่กับลูกสาวน้องปีใหม่เพียงลำพังแต่ทางด้านแอฟ ทักษอรก็ไม่ได้ตัดขาดความสัมพันธ์กับครอบครัวฝั่งอดีตสามีโดยแอฟ ทักษอรก็ยังส่งลูกสาวไปหาที่บ้านเตชะณรงค์ในทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์ทำให้น้องปีใหม่ก็สนิทสนมกับทางบ้านของพ่อสงกรานต์ด้วย ล่าสุดทางด้านคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์โพสต์รูปภาพเมื่อ 50 ปีที่แล้วงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันโดยทางด้านคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์ได้โพสต์รูปภาพพร้อมระบุข้อความว่ารูปของปู่กับป้าแพมเมื่อ 50 ปีที่แล้วป้าแพมมาลินหน้าเหมือนปีใหม่เอวารินไหม #ปีใหม่เต งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบว่านึกว่าพี่สงกรานต์กับคุณปีใหม่มากกว่าค่ะมองแว็บแรกยังไม่ได้อ่านแคปชั่นคือคิดว่าคุณสงกรานต์กับน้องปีใหม่อีอีคุณสงกรานต์กับน้องปีใหม่ชัดๆเลยค่ะ ก่อนอ่านนึกว่าคุณสงกรานต์กับปีใหม่จริงๆมองแว็บแรกคิดว่าคุณหนูปีกับคุณสงกรานต์ค่ะคุณปู่